ไง
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่าทุกคนนะ ก็เย็นนี้เรา กลับมาตามล่าคนที่จับตัว เด็กน้อยไปนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับนี่ต้องขึ้นเขาสูงมาก นี่ เรากลับไปกินข้าวนะเอาแรงกันก่อน แล้วก็จะมาตามล่ามันต่อ
รอบนี้เราจะผูกมันแล้วนะทุกคน
จะมัดมันนะเชือก
ใช่นี่เชือกนี่ครับ
ยิงให้มันเจ็บแล้วก็ผูกมันนะผูกมัดเอาไว้เลย
ใช่ อ่ะตัวอะไรอ่ะ
แล้วก็เค้นหาความจริงเฮ้ยตัวอะไรวะ
อ๋อกระรอกกระรอกครับ
กระรอกเหรอ
กระรอกหรือกระแตนั่นแหละอ๋อกระแต
อืมกระแต โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวคิดว่าอีกสักพักฝนจะตกอะได้ยินฟ้าผ่ากันไหม
อ่ะวิ่งกันเลย
ไปต้นมันรีบไปกันก่อน
ไป น้ำเยอะมากเลยนะทุกคน
นู่นนะทุกคนกระแต วิ่งกันอยู่ตรงนั้น เสียงดังมาก นึกว่าเป็นตะกั่วนะจริงๆไม่ใช่ เป็นกระแตนั่นเอง
ถ้าจะเกิดช่วงนี้น่าจะเข้าหลังแล้ว มันจะน่าจะเข้า
ตะกรวด
ใช่
ช่วงนี้ตะกรวดเขาลัง
ไม่ใช่ ตอนเย็นๆช่วงนี้แหละถึงจะเข้า
เฮ้ยเหมือนมันจะมีถ้ำว่ะ ต้นมัน เนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ผมไม่รู้นะอ๋อมันจะรู้ไปฝั่งนู้นได้นะทุกคน
ลองไปดูดิ
ก็ดูที่ ผมใส่ให้ของผมเข้ามา มืดมากเลยนะทุกคน
นี่นะกับภารกิจ ทำอาถรรพ์นี้ก็หลายวันแล้วทุกคนนะ ถ้ำนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆให้เราได้เห็นอีกเยอะเลยนะ
อ๋อไปฝั่งนู้น
ฮะ
มันทะลุไปฝั่งนู้น
อ๋อเป็นแบบเป็นเพิงหินเฉยๆนี่หว่า
หลบฝนได้ที่พี่
หลบฝนได้อยู่เนาะ
ใช่
ตรงนี้
นู่นพี่ นู่น
นี่นี่กระแตกระแตเห็นไหมทุกคน
อ๋อหายแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่แถวนั้นแหละ โอ้เยอะมากนะเมื่อกี้เจอสี่ตัว
ไปแล้ว อะไร
อ๋อเมื่อผมโดนไปช่องร้องเลยพี่เนี่ย
ไหน
อ๋อ นี่
ตรงไหน
นี่ อ๋อ
ไหนวะอ๋อ ไม่ใช่ช้างร้องอะอันนี้มันคันนะไอตัวเนี้ย
อ๋อแสบพี่ อ๋อ
ใบมันแฟบใบมันแฟบต้องใส่กางเกงขายาวต้นมัน
แสบพี่ อ๋อ เขาแสบพี่
เห็นวิวหมดเลยอ่ะทุกคน เราข้ามเขามานะเห็นไหมเขา ข้ามเขามาเลยอ่ะ
นี่นะพี่แดง
มีเยอะพี่ไม่กลัวดิพี่ใส่ขายาว นี่ทุกคนใบมันต้องระวังนะไอ้พวกนี้คันนะ
ทำแล้วแสบด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน ไป ปีนเลย ปีนได้หรอ
ไม่น่าได้เลย
มาพี่ถือไฟฉายให้
เมื่อกี้ตั้งแต่นู้นมา
กินได้เปล่า ไป เดี๋ยวพี่โยนไปให้นะ เอา พี่โยนมาฝั่งนู้นนะ
โอเคพี่
เอาไปไปเก็บด้วย
โอเคอ่ะ
นู้นนะ
เอาพี่ เดี๋ยวผมช่วยดึงนะ
ไปเก็บไฟฉายกันเดี๋ยวหาย ปีนได้อยู่ เก็บเลยทำไม
เขาแสบเลยพี่
แสบไหม เก็บเชือกกัน ไฟฉาย
อ่ะทำเป็นคนไหน
ข้างบนข้างบน
ต้นบอกเลยพี่
ล็อกเหรอ ล็อกก็จัดดิ
ต้องเดินไปเลยไปเท้านะ โอ้โห หูโอ้โหค่ะ
เดินได้นะเนี่ยตอนนั้น เนี่ย
ทางนี้ได้นะพี่พี่ทางนี้โล่งเลยพี่
เออเดินได้ไม่เป็นไร เลื่อนเลื่อน
ดูดูดูมันสองหินตัวอะไรจะเข้าไปแอบ
ดูให้ดีมันแอบมันอาจมันอาจจะแอบนอนอยู่สักที่แหละ ช่วงเย็นๆนี้เพื่อๆมันหลับอยู่ก็ได้ คนดูก็รู้แล้วนะทางมันยากลำบากมากตรงนี้
ระวังนะพี่ อ๋อเจอเจอใบนี่แล้ว
ได้แล้ว ทาง สาธา
นี่
ราชาทุกคน ใบมันคันมาก
มันไม่ว่าแสบเลย
คันแสบเจ็บด้วยไอ้ชนิดนี้นะทุกคนมันจะไม่ต่างอะไรกับช้างร้องเลยนะ
นี่โอ้โหมันกำลังขึ้นเลยนะ
ช้างนี้โดนแล้วช้างยังร้องนะ
คนโดนจะไม่ร้องยังไง มาดูให้ดีอ๋ออ๋อ
ไปเถอะ
นี่ใช่
ข้ามนะ เดี๋ยวระวัง
โอ้โหหินเข้ามา
เหมือนจะถึงที่หมายแล้วอะต้นไม้
เราคิดว่าเราต้องแอบย่องไปนะ แอบย่องไปค่อยๆนะ
ไป ประมาณ
ไป
อืมอืม
อืม โอ้ยเห็นไหมโคตรใหญ่นะ
ลองข้ามไปดูไหม
แต่ข้างบนจะจ้องบน
จะข้ามไปดูค่อยดูมั้งเดี๋ยวไปหาตัวเด็กก่อน
เราลองไปดูข้างล่างดูนะ มีเสียงครับ
มีเสียงเดินมีเสียงเดิน
มีเสียงด้วย
ฟังกัน เสียงเดินเหมือนเสียงคนอะทุกคน เบาๆเบา มีเสียงเดินทุกคน โอ้ทุกคนตอนนี้เหงื่อแตกเหงื่อตาเนื้อแล้วนะ เขาสูงด้วย นี่ทุกคนเหงื่อแตก ปีนผาอย่างเดียวเลยนะมันสูงจริงตรงนี้ น่ะข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
แต่ว่ามันแสบใช่ไหม
ค่อยๆ ใช่พี่ เสียงใกล้
เสียงเดินเสียงเดิน ตรงไหนวะ หาดู
เสียงน้อย
หาดูหาดู
พี่ลองซูมหาดู
หาอยู่หาอยู่ เจอปะ ฝั่งหาตามเสียงเลย เอาไงขึ้นไปข้างบนนี้หรือว่าไปดูน้องกัน
ไปดูของน้องกันไหม
ดีกว่านะ
ใช่พี่ก็ไปดูข้างบนนี่ไม่แน่มันอาจจับน้องไปแอบอีกที่หนึ่งได้
ไป เออไปดูตรงนี้ก่อนให้ชัวร์กัน
ฮะ
ไปดูข้างล่างให้ชัวร์กันนะ
ใช่พี่เราค่อยขึ้นรับลงมา
แล้วก็ข้างบน ค่อยไปดูอีกทีนึงถ้าไม่เจอเนาะ
ใช่พี่
อะไรเห็นปะ เดินระวังนะระวังน้ำจิ้มตานะพูดไม่ทันครับขาดคำ
เดี๋ยวพี่ อ๋อโดนอีกแล้วพี่ ไอ้ต้นนี้เลยพี่
น่ะ
อ๋อนี่เลยพี่
ตอนนี้มันไม่คัน
ก็แสบเลย
ไป
โดนอีกแล้ว
เอ็งจะบ้าไอ้ตอนนี้มันไม่คัน
โดนพี่เมื่อกี้ผมโดนอีกแล้วอ๋อไม่ใช่พี่นี่ โดนที่เดิมอีกแล้วไอ้ต้นเดิมอีกแล้ว นี่เลยพี่
อ่าอ๋อนี่ไง
โอ้แสบเลยพี่
ต้องเลี่ยงนะทุกคนเจอแล้วมันเนียนมากเลยตอนนี้ ไปไปเถอะ
ไป
อดทนนะตอนนั้น
นี่พี่
เดี๋ยวระวังนะอดทน เผื่อได้ช่วยตัวเด็กกลับมาเป็นบุญ
ใช่พี่
มา ถือกล้องให้พี่เดี๋ยวพี่ถือหนังกระติกให้ พี่จะยิง เอ็งยิงเอ็งยิงยังไม่ค่อยแม่น
ใช่พี่
พี่ยิงเจ็บแล้วเดี๋ยวเอ็งมัดเลย
โอเคพี่
ทำมันอยู่นะ ค่อยๆเดินเดินคุยกัน
คนแสบมากเลย
เนี่ยทุกคน ต้นมันเป็นตุ่มขึ้นเต็มเลยอ่ะ
นี่นะกำลังจะขึ้นเลยนะทุกคน
มันกำลังขึ้น
นี่ด้วย
อันตรายนะทุกคน ต้องระวังกัน มาเอ็งถือกล้องให้พี่
โอเค พี่จะเอาไปใช่ไหม
ฮะ
เอาไปใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่พี่ เผื่อส่งในท่าไหมพี่
ยัดใส่กระเป๋าเลย ไปไป
จริง
ไม่เอา
เนี่ยทุกคน สมัยก่อนนะทุกคน
ไปดูฝั่งนู้นก่อน ไม่ชัวร์
ไม่เจอนะทุกคน ระวังไว้นี่เลย
ไม่มี
เหลืออะไรนะคะ
ทดสอบให้พี่ดีกว่ามั้ง มาเชือกพี่ที่ไหน มันนอนอยู่ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้
มันเจ็บนะพี่ไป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 
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไป ไป
어, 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 우리 길이 길로, 우리 길이, 우, 어, 니 길이 굴러가리, 어, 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 이끌어 길이야, 어, 어,
อ่ะ เอามัดเลยพี่มัดเลย เดี๋ยวมาแล้วนะทุกคน
어, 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 아, 이, 어, 어, 이거라, 어, 니 길이 굴리, 리 어, 아,
มัดข้ามด้วยพี่มัดข้ามด้วย
이 길이 굴러가, 아, 이게 이게
มึงมีกี่คน
우, 우리 길아,
มึงอยู่กันกี่คน
우리 길이 굴리비냐.
เอาเด็กไว้ไหน
มันพูดภาษาอะไรไม่รู้นะทุกคน
이기가 어디 길로라 우리 길이를 어 우리 길이 길로
แดงก็เปื้อนมาเลย
มึงไปเอาเด็กไว้ไหน
왜 비기 비고라 우리 길아 우리 길로 굴로
มัดข้ามันนะพี่
นอน
มันหน้าเนี่ยไอตัวเนี้ย
우리 길로 길로라 우리 길라 보자네 어
ลุก
어 어 어 우리 길로 굴리라 우리 길로 가라 어 어, 어, 우리 길로 골라 우리 길로 우리 길로 가라
เชือกยาว มากเลยทุกคน
우리 길로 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 우리 가라 와
เอามาไปมา
เอาที่ยืนพี่
어 우리 길로 골라 가라 어
ยิงมาเลยพี่
와! 아, 어, 우리 길로 이 우리가
คนพี่แดงยิงแล้วนะยิงจริงด้วย
아, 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 이게 그러니까 아, 아,
มันใส่หินแล้ว เอาหนักๆไอ้คนเนี้ยเอาหนักๆพี่
아, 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 어, 아, 어, 이게 그구나. 어, 아,
เด็กไว้ไหนมึงไปเอาเด็กไว้ไหน
아, 아, 이거 우리 길로, 어, 어, 어,
คุณไม่รู้เรื่องด้วย
어, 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 아, 우리 길로 우리 길로 어, 우리 길로 가,
มึงเอาเด็กไว้ไหน
와, 아, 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 우리 길로 길로, 어, 어, 우리 길로 가,
ดูหน้ามัน
어,
มันจะได้ไหม
응, 응,
ค่อย
응, 왜 그러?
คนน่าเจอนะ
ฮะ
น้ำเจอพี่
ยิงอันหน้าเลย
아, 아, 아,
ยังไงยังไง
아, 우리 길로 굴리로,
ยังไง
어,
อ๋อ
어, 어,
มันว่ายนะพี่มันว่าย
어, 우리 길로 가,
เราไม่ปล่อยมันมันว่ายดู
어, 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 우리 길 불러 불러,
ตอนนั้นไปหาตัวดูไปหาดูตัวน้องกัน
어,
โอเคพี่
เดี๋ยวกูดูให้ มันไว้อย่างเงี้ยแหละ
โอเคไป
เดี๋ยว ดูพี่ดูให้เองไปหาดูกันเฮ้ยอันตรายว่ะมันมีเล็กกี่คนวะ
โอเค เหมือนผมเจอสองคนเลยนะมันใส่เสื้อแบบเหมือนกันเลย
สองที่ไหน สี่ห้า
โห
แล้วเจ็บอยู่ อะไร
ผมกลัวผมเดินไปแล้วผมโดนมันล็อกจับอีก
เอาไงดีวะคุยก็ไม่รู้เรื่องมันเก็บเด็กไว้นะ
ใช่พี่
มันเจ็บตาเว้ย จับตายได้ เอาไงเอาไงดี เอาไงดี
ผูกมันก็ไว้ตรงนี้เลยไหม ผูกว่าอันนี้หนาๆเลย
มันแล้วก็ท่ามันเรื่องเด็กอะ
โอเคพี่ชายเอ้ยมันจะแก้
หลุดไม่ได้หรอกหลุดไม่ได้
เฮ้ย
หลุดไปไหน
ต้องมัดขาด้วยไหมพี่
ยางไงวะเฮ้ย
ต้องมัดขาด้วยไหม โอ้โหเชือกยาวมากเลยนะทุกคนดู เชือกโคตรยาวเลย มือเมียไปเลย เก็บเด็กไว้ไหน อ๋อเขาฟังไม่ออกเหมือนกัน
เออติดดู
นากระติกอ่ะ
วางไว้หนักนี่
อ่ะ เอาใส่หินยิงแม่งเลย ยิงมัน ไง
ไป รีบไปหาตัวเดียวกัน
ไป ไป
ไป
ไป